โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวหาว่าฉันใจร้ายสับปะรดชิ้นหนึ่ง
อ้าวแค่นี้จะกินได้ยังไงอ่ะ
แค่นั้นก็พอแล้วไปลูกเราไปหาที่กินกันดีกว่าสองคน นั่งร้องไห้ไปเลยนะ <laughs>
พ่อลุงตู่ใจร้ายรักลูกไม่เท่ากัน
น้องดีเจ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะออกไปทำงานแล้วนะลูก ว่าแต่ลูกอยากจะกินอะไรบ้างวันเนี้ย
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนถาดใหญ่
อ๋อ พิซซ่าเหรอ ได้เลย เดี๋ยวแม่เนี่ยจะโทรสั่งมาให้ถึงบ้านเลยนะ เนี่ยอยู่บ้านอยู่กับลุงตู่ไปก่อนนะลูก แม่ไปทำงานก่อนันะ
คร บ
โอเค
ผมก็รักแม่นะครับ
ครับ
อืมพิซซ่ามาเราจะได้กินแน่นอน
เอานี่เล่นอะไรอยู่เนี่ยฟันดงฟันดาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนหัวล้านข้างแตงคนนะ
แล้วไง ผมก็เล่นระวังอยู่ไง
ไอ้ เอาเสียงใครมาหน้าบ้านอดกดออดอยู่เนี่ยไปดูหน่อยสิ อืม
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
ส่งพิซซ่ากดออดทีเดียวก็พอมันเปลืองไฟเข้าใจไหม
ครับครับ
แล้วนี่ส่งพิซซ่าอะไรเนี่ยใส่ชุดไม่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะรายงานไปยังบริษัทเลยเนี่ย
ขอโทษครับพอดีผมเพิ่งตื่นครับ
เฮ้ย ไปไป ไอ้สั่งมาเนี่ยพิซซ่าโอ้โหถาดใหญ่ซะด้วยพิซซ่านิวยอร์กอืมฉันกับลูกชอบพิซซ่าพอดี
พิซซ่าที่แม่สั่งมาแล้ว
อ่าพิซซ่ามาเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เอา
นี่มันพิซซ่าไปนั่งเลย
พี่ พี่ พิซซ่าที่แม่ผมสั่งมาให้
แม่แกก็เมียฉันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเป็นคนอยู่บ้านนี้ฉันออกคำสั่งเองไปนั่ง
โอ้ถาดใหญ่มากเลย
ไป มาลูกมาเรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรอ่ะนั่งนั่งนั่ง โอ้ แม่ดีเจเนี่ยเขาสายเปย์จริงๆ
ใช่
อืมดูสิพิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย โอ้
ไหน
เฮ้ย ถาดใหญ่อย่างเนี้ยเดี๋ยวแบ่งให้
แต่แม่ผมสั่งนะ
เฮ้ย แต่ฉันคือคนที่อยู่บ้านนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่และที่สำคัญฉันเป็นพ่อแกนะ แกต้องเชื่อฟังฉัน
แกเป็นพ่อเลี้ยงฉัน
เพราะฉันคือพ่อลุงตู่ใจร้ายรักลูกไม่เท่ากันยังไงล่ะ <laughs> อ่ะลูกเอาอันไหนอันนี้ใช่ไหม อ่าถือไปลูกโอ้มันใหญ่มากเลยเนี่ยเรากินกันสองคนก็พอ อ่ะเดี๋ยวหาเฮ้ย เดี๋ยวหาว่าฉันใจร้าย สับปะรดชิ้นหนึ่ง
อ้าวแค่นี้จะกินได้ยังไงอ่ะ
แค่นั้นก็พอแล้วไปลูกเราไปหาที่กินกันดีกว่าสองคน นั่งร้องไห้ไปเลยนะ <laughs>
พ่อลุงตู่ใจร้ายรักลูกไม่เท่ากัน คอยดูเราจะฟ้องแม่
ฟ้องแม่แกแม่แกไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าแกฟ้องฉันจะใจร้ายมากกว่านี้อีก
channel คิดดีทีวีด้วยนะครับ